Audio Jungle. Audio Jungle.
เทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้น เพื่อใช้แก้ไขปัญหาหรือความสามารถในการทำงานของมนุษย์ เราเคยสงสัยไหมว่าสมาร์ทโฟนที่ถือกันอยู่ทุกวัน รู้ตำแหน่งของเราได้อย่างไรคำตอบอยู่เหนือศีรษะเรากว่า 12,000 ไมล์ นั่นคือการใช้ดาวเทียม เทคโนโลยีควบคู่กันกับสมาร์ทโฟน ในชีวิตประจำวันเราประสบปัญหาต่างๆ จากการใช้ชีวิตและการทำงาน เราจำเป็นต้องแก้ไขเพื่อยกระดับคุณภาพการดำรงชีวิตของเราเอง เราจะมารู้จักกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นกระบวนการที่ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้ข้อจำกัด โดยมีการดำเนินงาน 6 ขั้นตอน 1. ระบุปัญหา 2. รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา 3. ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 4. วางแผนและดำเนินงานการแก้ปัญหา 5. ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน 6. นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน สรุปคือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอน ดังนี้ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึง 3 ขั้นตอนแรก ขั้นระบุปัญหา ขั้นนี้ผู้แก้ไขปัญหาต้องคิดว่าอะไรเป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน และเราจะต้องหาวิธีการหรือสร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อแก้ไขปัญหา เราสามารถนำเทคนิคหรือวิธีการต่างๆ มาช่วยในการวิเคราะห์ปัญหา เพื่อให้ทราบถึงองค์ประกอบ สาเหตุของปัญหา เช่น การวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาด้วย 5W1H การหาสาเหตุของปัญหาด้วยแผนผังก้างปลาหรือ Fishbone Diagram เทคนิคการวิเคราะห์ด้วยการใช้ทักษะการตั้งคำถามหรือ 5W1H ใช้เพื่อการจำแนกองค์ประกอบของสิ่งต่างๆ ซึ่งอาจเป็นวัตถุ สิ่งของ เหตุการณ์ หรือปัญหา เพื่อให้ได้องค์ประกอบต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจน สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหาได้โดยตรง การตั้งคำถาม 5W1H ประกอบด้วย Who Where When What Why และ How Who ปัญหาหรือความต้องการเกิดขึ้นกับใคร เป็นการบอกรายละเอียดของผู้เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือความต้องการ เช่น อายุ เพศ อาชีพ Where ปัญหาหรือความต้องการเกิดขึ้นที่ไหน เป็นการบอกสถานที่ สภาพแวดล้อม หรือตำแหน่งของที่เกิดปัญหาหรือความต้องการ When ปัญหาหรือความต้องการเกิดขึ้นเมื่อใด เป็นการบอกช่วงเวลาหรือสถานการณ์ที่เกิดปัญหาหรือความต้องการ What ปัญหาหรือความต้องการคืออะไร เป็นการบอกลักษณะของปัญหาหรือความต้องการคืออะไร Why ทำไมจึงเกิดปัญหาหรือความต้องการ เป็นการบอกสาเหตุของปัญหาและความต้องการ How ปัญหาหรือความต้องการมีลักษณะอย่างไร และแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือสนองความต้องการควรทำอย่างไร เพื่อให้การกำหนดขอบเขตของปัญหามีความชัดเจนมากขึ้น เราจะต้องใช้ Fishbone Diagram หรือแผนผังก้างปลา เส้นทางที่ใช้วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา โดยการกำหนดปัญหาไว้ที่หัวปลา จากนั้นเขียนสาเหตุหลัก ซึ่งอาจมีหลายสาเหตุไว้ที่ปลายก้าน และแต่ละการเขียนสาเหตุสามารถเขียนย่อยลงไปได้ 2. ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา เมื่อระบุและกำหนดขอบเขตของปัญหาที่ต้องการแก้ไขได้แล้ว การดำเนินงานต่อไปคือ การรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง วิธีการได้มาซึ่งข้อมูล เช่น สืบค้นจากเอกสาร บทความ สำรวจทุกอย่างในท้องตลาด หรือการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต 3. ขั้นตอนออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หลังจากรวบรวมข้อมูลได้ตามประเด็น แนวทางหนึ่งที่ช่วยออกแบบการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน คือ การใช้เทคนิคจำแนกหน้าที่และคุณสมบัติที่จำเป็น และควรมีต่อการออกแบบการแก้ไขปัญหานั้น เราอาจจะใช้เทคนิค Functions Analysis Diagram เป็นเทคนิคการแยกแยะหรือตำแหน่งหน้าที่คุณสมบัติที่จำเป็น และควรมีต่อการออกแบบผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด โดยการพิจารณาจากผลิตภัณฑ์นั้น เช่น องค์ประกอบของไม้เท้า อาจจะแบ่งเป็น ที่จับ แท่นค้ำยัน และฐาน เรายังสามารถใช้ flowchart หรือผังงานออกแบบแนวคิดของการทำงาน สามารถแสดงรายละเอียดได้อย่างเป็นขั้นตอน โดยใช้สัญลักษณ์ในการสื่อสารความหมายของลำดับการทำงาน เช่น ขั้นตอนในการตรวจสอบสิทธิที่โรงพยาบาล หากเราเป็นผู้รับบริการจะต้องผ่านการคัดกรองโดยพยาบาล แล้วเข้าสู่การตรวจสอบสิทธิการรักษา หากไม่มีสิทธิการรักษา ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจสอบสิทธิ์ หากมีสิทธิการรักษา ก็จะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนของงานรักษาได้ และเรายังสามารถออกแบบการแก้ปัญหาด้วยแผนภาพได้ เป็นการออกแบบแนวคิดของการทำงานเป็นภาพ พร้อมทั้งแสดงรายละเอียดขององค์ประกอบ เราได้ทราบมาแล้วถึง 3 ขั้นตอน ยังคงเหลืออีก 3 ขั้นตอน ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการวางแผนดำเนินงานการแก้ปัญหา ในขั้นนี้ก่อนการลงมือการสร้างชิ้นงาน ควรมีการกำหนดลำดับขั้นตอนของการทำงาน เป้าหมายและระยะเวลาในการดำเนินงานในแต่ละส่วนอย่างชัดเจน หลังจากการวางแผนเรียบร้อยแล้ว ต่อมาคือการดำเนินงานการแก้ปัญหา โดยอาศัยทักษะการทำงาน เลือกใช้วัสดุและเครื่องมืออุปกรณ์ได้อย่างเหมาะสม 5. ขั้นทดสอบ ประเมินผลและปรับปรุงวิธีการแก้ไขปัญหาหรือชิ้นงาน การทำงานในขั้นตอนนี้คือการทดสอบและประเมินผลการทำงานของชิ้นงาน หรือวิธีการว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ตามที่ระบุหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร ผลที่ได้จากการทดสอบอาจถูกนำมาใช้ในการปรับปรุงและแก้ไขพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาจทำได้ในรูปแบบของแบบประเมินรายการ หรือการเขียนบันทึกผลการทดสอบในแต่ละประเด็น 6. ขั้นนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาชิ้นงาน เป็นขั้นตอนในการทำงานที่นำเสนอข้อมูลให้ผู้อื่นเข้าใจเกี่ยวกับภาพรวมของกระบวนการทำงาน ตั้งแต่แนวคิดจนไปถึงผลการแก้ปัญหา และแนวทางการปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนรายงาน การทำแผนนำเสนอผลงาน การนำเสนอผลงานในรูปแบบของการบรรยายภาพ ต้องให้เข้าใจง่าย กระชับ ชัดเจน และตรงประเด็น
วันนี้เรามีตัวอย่างการแก้ปัญหาของผู้ผลิตเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งมาให้ศึกษากันครับ จากปัญหาการออกแบบฝาขวดเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งที่มีลักษณะเป็นฝาจีบ ซึ่งมีปัญหาต่อการเปิดฝาขวดของผู้บริโภค ด้วยฝาขวดที่มีลักษณะเป็นแบบฝาจีบ ที่มีข้อดีคือความคงทนแข็งแรง แต่ในข้อดีนั้นก็เป็นปัญหาต่อผู้บริโภคที่จะต้องหาที่เปิดขวด หรือวิธีอื่นๆ ในการเปิดฝาขวด ซึ่งส่งผลกระทบให้ยอดขายลดลง หรือไม่เพิ่มขึ้น ดังนั้น ผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องคิดวิธีแก้ปัญหาดังกล่าว เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค และยอดขายที่ดีขึ้น และเมื่อนำกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาช่วยในการแก้ปัญหา ก็จะมีลักษณะการแก้ปัญหาดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นระบุปัญหา ผู้ผลิตต้องคิดถึงปัญหา และต้องรู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับฝาขวดที่เปิดยาก ให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยใช้หลักการหาสาเหตุของปัญหา ด้วยแผนผังก้างปลา หรือ Fishbone Diagram โดยที่หัวปลาได้ระบุปัญหาหลักไว้ก็คือ ยอดขายตก ซึ่งมีสาเหตุหลักอยู่ 2 สาเหตุคือ ตัวผลิตภัณฑ์ และผู้บริโภค มีสาเหตุย่อยจากตัวผลิตภัณฑ์คือ ฝาขวดที่เปิดยาก และมีสาเหตุย่อยจากผู้บริโภคก็คือ เปิดฝาไม่ได้ และไม่มีที่เปิดฝาขวด ขั้นที่ 2 ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ผู้ผลิตก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ตั้งแต่ผู้บริโภคต้องการฝาแบบใด จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของฝาขวดดีหรือไม่ หรือบริษัทใดเคยมีการแก้ปัญหาดังกล่าวแล้วบ้าง และผลที่แก้ปัญหานั้นออกมาเป็นอย่างไร ขั้นที่ 3 ขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หลังจากที่ผู้ผลิตได้รวบรวมข้อมูล ต่อมาก็ถึงขั้นตอนของการลงข้อสรุปว่าจะแก้ปัญหาแบบใด และข้อสรุปก็คือ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบฝามาเป็นฝาแบบบิดเกลียว เพื่อให้ฝาเปิดง่ายขึ้นนั่นเอง ขั้นที่ 4 ขั้นวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นนี้ผู้ผลิตต้องเริ่มพัฒนางานตามที่ออกแบบ และมีกำหนดเวลาที่ชัดเจน ตั้งแต่การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตฝาขวด หาหน่วยงานที่รับผลิต และกำหนดผู้รับผิดชอบ จากนั้นจึงระบุว่างานควรเริ่มเมื่อใด และสิ้นสุดเมื่อใด จนได้เป็นขวดแบบใหม่ที่มีฝาเปิดแบบบิดเกลียว ขั้นที่ 5 ขั้นทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นนี้ผู้ผลิตจะนำขวดแบบใหม่ไปให้ผู้บริโภคได้ใช้ และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเสียงตอบรับจากผู้บริโภค จากนั้นผู้ผลิตจะนำข้อมูลที่ได้ มาทำการประเมินว่าควรปรับปรุงหรือไม่ ผลสรุปก็คือ เสียงตอบรับจากผู้บริโภคดีขึ้น จากฝาขวดแบบบิดเกลียว ที่ช่วยให้เปิดขวดได้อย่างง่ายดาย และแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆช่วยเลย ขั้นที่ 6 ขั้นนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ขั้นนี้ผู้ผลิตต้องเริ่มเผยแพร่ต่อสาธารณชน ในเรื่องของสินค้าที่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของฝาแบบบิดเกลียวที่ได้ทำขึ้น โดยการโฆษณาเพื่อให้ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นดังเช่นเคย